สวัสดีครับ ช่องเหน่อพารวยนะครับ เย็นๆแบบนี้ก็เลยแวะมา เล่าข่าวเกี่ยวกับเรื่องของ crypto ที่ตลาดกำลังเปลี่ยนแปลงนะครับ อาการไม่ค่อยดีนะตอนนี้เพิ่งไปฉีดเข็ม3มานะฮะรู้สึกว่า ปวดแขนมากแล้วก็ยกไม่ไหวนะฮะตอนนี้เรารู้สึกว่า นะ แต่ก็อยากมาทำคลิปครับ ก็เลยขอสักคลิปแล้วกันนะฮะวันนี้ไม่ค่อยได้ลงเลยนะฮะวันนี้ยุ่งๆนะครับ แล้วก็ฉีดไฟเซอร์มานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าแต่ละกระดานเป็นอย่างไรบ้างวันนี้ผมเอาไป capture หน้าจอเกี่ยวกับเรื่องของแต่ละกระดานเอามาเปรียบเทียบให้ดูเลยว่าตลาดมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรงนะฮะเกิดอะไรขึ้นนะเกิดอะไรขึ้นนะฮะนี่อันนี้เป็นสีเขียวๆของกระดาน BitMart เนาะซึ่ง BitMart เนี่ยก็เป็นอีกกระดานหนึ่งที่ เขาเรียกอะไรคนแห่ไปซื้อพวกชินจาพวกอะไรพวกนี้ครับ มันก็จะมีในกระดานพวกนี้ก่อนนะครับแต่ว่า BitMart เนี่ยต้องบอกว่าข้อเสียของเขาเนี่ยมันก็เคยโดนแฮ็กเนาะ มันก็เคยโดนแฮ็กนะครับประมาณ2ครั้งนะครับส่วนใครที่จะซื้อ จากกระดานนี้ก็ลองวิเคราะห์ให้ดีๆนะครับว่า ข้อดีข้อเสียเนาะเป็นยังไงนะลองดูนะแต่ว่าตอนนี้ให้เห็นความสีเขียวก่อนแล้วกันผมเปิดกระดานมาให้เขียวว่าแต่ละกระดานเป็นยังไงนะฮะ อันนี้ถ้าจำไม่ผิดก็กระดาน Gate.io ไหมHotbit โทษที่ Hotbit นะฮะอันนี้ผมมีหลายกระดานนะก็เลยเอามาให้ดูหลายกระดานอันนี้ Hotbit นะครับ เราจะเห็นว่าสีเขียวเริ่มบวกกันมา 3% 7% 5% BTC ก็เขียวแล้วนะ BTC ก็กำลังขึ้นแล้วนะครับเพื่อนๆเพราะตอนนี้เรามองแสดงว่า มีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไปไม่เกือบทุกเหรียญนะครับ Dogecoin ก็ขึ้นมา4กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับชิบะอินุก็ขึ้นนะครับน่ะ แสดงว่าแนวโน้มและทิศทางที่ดีตอนที่ย่อร่วงแบบนี้ใครซื้อไว้โอ้โหสบายเลยนะเพราะฉะนั้นน่าจะทำกำไรได้ดีนะครับเพราะแล้วมาดูอีกกระดานหนึ่งนะครับอีกกระดานหนึ่งอันนี้น่าจะเป็น Gate.io นะถ้าผมจำไม่ผิดการเรียงภาพไว้นี่ครับประมาณนี้นะครับ อันนี้น่าจะเป็น Gate.io ที่ผมใส่เข้าไว้นะครับ XRP ก็บวก Ethereum ก็บวก BTC ก็บวกชิบะอินุก็บวกนะครับ แต่ละกระดานผมเห็นไหมครับ3กระดานแล้ว ก็มีแนวโน้มทิศทางที่ขึ้นทุกกระดานเลยนะครับ ไม่มีตัวไหนสวนไม่มีกระดานไหนที่ทำร่วงนะครับมาแสดงว่าทุกกระดานขึ้นหมดเลยนะ เราจะเห็นว่าโหแต่ละกระดานไม่ธรรมดาละเขียวปีเลยนะครับแล้วก็ขึ้นทะยานกันขึ้นหมดทุกตัวเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกกระดานหนึ่ง อีกกระดานหนึ่งนะครับ อันนี้น่าจะเป็น OKX นะฮะกระดานของ OKX ก็เขียวเหมือนกันนะครับชิบะอินุก็บวก 5% กว่าเลยอีลอนนะฮะบวกมา 6.38 สวยมากๆเลยนะครับศูนย์จะลดลงอีกหรือเปล่านี่น่าจะศูนย์หายอีกนะนี่ เพราะว่าคนที่ติดตามผมอยู่ก็รู้อยู่แล้วว่าผมเหรียญกาวเนาะ กาวเบบี้เอยกาวอีลอนเอยนะฮะนะ หลายๆตัวนะฮะเพราะว่าไม่ใช่แค่กระดานไทยอย่างเดียวกระดานนอกอย่างเดียวนะฮะเรามาดูกระดานไทยบ้างดีกว่าBitkub เป็นยังไงบ้างนะตอนนี้สวยเลยนะนี่ Bitkub ก็เขียวทั้งกระดานเช่นกันนะฮะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นทุกๆตัวกำลังพุ่งทะยานขึ้นนะฮะพุ่งหันหน้าขึ้นหมดเลย BTC ก็ขึ้นแล้วนะครับ Ethereum นะครับเหรียญครับก็ขึ้นนะฮะ 317.5 นะมีใครติดดอยอยู่บ้างครับตอนนี้ <laughs> ยอมรับมาซะดีๆติดเหมือนผมหรือเปล่านะBNB นะครับ แล้วก็มีในเรื่องของพวกทุกๆตัวฮะ XRP ก็ขึ้นทุกตัวเลยนะครับเราก็จะเห็นว่าแต่ละกระดานเนี่ยทำไมมันขึ้นนะเดี๋ยวเรามาดู วิเคราะห์เหตุผลง่ายๆเนาะ สาเหตุที่การตลาดของ crypto เขียวนะฮะก็นี่ฮะเกี่ยวกับเรื่องของรัสเซียฮะประเกิดเริ่มดึงทหารกลับออกจากชายแดนยูเครนแล้วก็คือเหมือนแบบเขาเรียกอะไรน่าจะยุติแล้วแหละนะ น่าจะยุติแล้วนะฮะไม่มีการทำสงครามแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่าโอ้โหดัชนีต่างๆหรือหุ้นต่างๆเนี่ยกลับมานะครับ crypto ก็ดีดพุ่งกลับมาเช่นกันนะฮะเพราะว่า crypto ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ร่วงนะฮะก่อนหน้านี้ที่ก่อนจะเกิดบอกว่ารัสเซียจะทำสงครามกันนู่นนี่นั่นนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่าโอ้โหแต่ละตัวร่วงหมดเลยเพราะคลิปก่อนหน้านี้ที่บอกว่า crypto ทำสงครามเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะฮะที่ผมทำคลิปลงไปนะฮะ ก็อยากให้สงบสุขเนาะไม่อยากให้มีสงครามนะฮะเรื่องเศรษฐกิจการเมืองสังคมจะได้เปลี่ยนแปลงไปนะฮะจะได้ไปทางที่บวกนะฮะเพราะว่าถ้า crypto ร่วงอีกปีนี้ก็คือ มันก็ทำให้หลายๆคนที่คาดหวังแล้วก็มีความหวังกับเหรียญต่างๆเนาะที่หันมาซื้อหันมาเข้าวงการคริปโตเคอเรนซีเนี่ยน่าจะเยอะมากๆนะถ้า ทำร่วงแล้วมากๆราคาร่วงมากๆเนี่ยผมมองว่าก็เศร้าใจกันแน่ๆเลยเพราะผมคนนึงก็ วางกาวไว้เหมือนกันนะ วางกาวกับ Baby Dogecoin ชิบะอะไรพวกนี้นะฮะเราก็มาลุ้นกันนะว่าปีนี้จะเป็นยังไงจะเป็นวันเปลี่ยนของเราหรือไม่นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องเหน่อพารวยด้วยนะครับวันนี้แวะมาทักทายแวะมาเล่าข่าวนะครับขอพักผ่อนครับสวัสดีครับ